อะไรอ่ะ มียายกำลังเปิดฝาน้ำอัดลมแล้วยังไงต่อ ก็ยังเปิดไม่ออกอีก นานแล้วนะ แล้วยังไงต่อ หยิบเมนทอสขึ้นมา เมนทอสแบบเยอะมากๆเลยแล้วยังไงต่อ ใส่ลงไปในขวด แล้วทำไมอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราเมนทอสหนึ่งแถวมาใส่ในขวดน้ำอัดลม มันจะแบบพุ่งออกมาเหมือนแบบน้ำพุเลยอะครับทุกคน โอเคครับ อันดับแรกผมได้ไปซื้อโค้กกับเมนทอสมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปผมจะแกะเมนทอสออกมานะครับทุกคน แล้วผมก็จะเอาเข็มกับด้ายมาแบบยึดเมนทอสให้มันติดกันนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เอาเมนทอสมาต่อเรียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะลองไปใส่ขวดโค้กนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะว่ามันจะพุ่งเหมือนน้ำพุจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ 3 2 1
เอาไว้คุยดีไหม ยังไม่หายดี